เรื่องราวของทัดดาวบุษยานั้นก็เป็นนวนิยายผลงานของคุณชอุ่มปัญจพันธ์ครับโดยเนื้อเรื่องเนี่ยถูกแบ่งเป็นนิยายสองเล่มด้วยกันครับนั่นก็คือหนึ่งทัดดาวบุษยาแล้วก็สองนั่นก็คือทัดดาวยอดขวัญครับโดยในเรื่องของทัดดาวบุษยานี่ก็จะเล่าเรื่องราวของทัดดาวครับหญิงสาวที่เติบโตมาโดยที่มีคุณแม่นั้นพร่ำสอนให้เธอนั้นเกลียดผู้เป็นพ่อรวมถึงทุกคนในตระกูลบุษยาแต่ทว่าชีวิตของทัดดาวนั้นต้องหักเหครับเมื่อแม่ของเธอนั้นติดการพนันและก็ทำให้เธอนั้นจำเป็นต้องแต่งงานกับเจ้าพัฒนาครับซึ่งเป็นชายรุ่นราวคราวพ่อเลยแล้วเรื่องวุ่นวายนั้นก็เริ่มต้นขึ้นครับเมื่อเธอนั้นหนีการแต่งงานและได้รู้ความจริงว่าพ่อของเธอนั้นเสียชีวิตครับเธอจึงตั้งใจจะไปทวงสิทธิ์โดยชอบธรรมของเธอคืนกลับมาในบ้านบุษยาโดยทำการปลอมตัวเป็นผู้ชายพร้อมกับใช้ชื่อใหม่ว่าสุทัศน์แล้วก็แอบเดินทางไปกับเจ้ายอดขวัญครับโดยได้รับการช่วยเหลือผ่านคนรับใช้เจ้ายอดขวัญเนี่ยก็จำทัดดาวในคราบของสุทัศน์ไม่ได้ครับแต่ก็รู้สึกถูกชะตาตั้งแต่แรกเห็นครับก่อนที่จะพัฒนากลายมาเป็นความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดมากยิ่งขึ้นแล้วเราเองที่เป็นผู้ชมเนี่ยนะฮะก็ลุ้นไปในทุกๆตอนเลยว่าพระเอกเนี่ยจะจับได้หรือเปล่าว่าทัดดาวนี่ปลอมตัวมาอันนี้ก็เป็นความสนุกสนานในยุคเก้าสิบเลยทีเดียวครับ